สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับเรานี่เอง รอบก่อนเราบอกชื่ออย่างเราชื่อต้นน้ำแล้วเราลืมบอกหรือเปล่าเราคลิปก่อนแนะนำช่องนะวันนี้กลับมาอีกแล้ว คือขอโทษที่หายไปนานเพราะว่าหนึ่งคือไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแต่สองตอนนี้คือคิดได้แล้วแล้วได้ขาตั้งกล้องมาใหม่นี่คือมุมใหม่ที่ คือจริงๆอะคลิปนี้ถ่ายหลายรอบมากเพราะหามุมกล้องที่ตัวเองชอบเว้ยซึ่งเนี่ยได้แล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวสรุปมาให้เลยวันนี้ตอนแรกกะจะเป็นคลิป unbox แต่ว่าเราลืมถ่ายตอนที่เรา unbox ของคือ พูดง่ายคือแกะกล่องทุกอย่างคือทิ้งไปหมดแล้ว ก็เลย unbox เสื้อผ้าไม่ได้แล้วคือกะจะ unbox เสื้อผ้าแต่ไม่ทันแล้วฮะวันนี้ก็เลยใส่มาเลยนี่ review ตัวนี้เลยจากร้าน Mail Again นั่นเองคือเดี๋ยวมีภาพเขาเรียกอะไรมีวิดีโอทุกคนเห็นปะนี่อันนี้คือผมจะเลื่อนให้ดูเลยนะฮะเป็นร้าน Mail Again เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองที่เป็นแบรนด์นะครับเป็นร้านเสื้อผ้าแบรนด์มือสองซึ่งราคาโคตรถูกเนื้อผ้าดีมากเพราะวันนี้จะมา review ร้าน Mail Again ให้ทุกคน เห็นว่านี่คือร้านที่เราซื้อประจำ ที่เรียกประจำก็ไม่ได้แต่ว่าเราอยากจะซื้อประจำแล้วเพราะว่าอันเนี้ยเราไปเจอตอนที่เราแบบว่างๆแล้วแบบไปหาเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไอ้ร้านเนี้ยมันขึ้นมาขึ้นเสื้อตัวนี้ที่ทุกคนเห็นว่าผมใส่นี่แหละซึ่งตอนแรกเห็นแล้วแบบอู้ราคาต้องแพงแน่เลยพอไปดูราคาตัวนี้แค่100 เดียวย้ำว่า100 เดียวทุกคนฟังไม่ผิด100 เดียวเนื้อผ้าดีขนาดนี้มัน100 เดียวเองนะฮะทุกคนเราเลยมาให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยมันคือร้านนี้นะครับ Mail Again นะฮะเนี่ยเดี๋ยวเล่นให้ดู เป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองที่มีเสื้อผ้า ที่เป็นเสื้อ shirt แล้วก็ sweater แล้วก็กางเกงด้วยนะฮะมีคือครบหมดอะ แต่ส่วนมากจะเป็นแบบเป็นเสื้อ sweater เนาะเสื้อ sweater จะเยอะมากแต่ว่าเสื้อ shirt นี่คือเขาจะลงเป็นเหมือนแบบเป็นเซตๆอะแบบสมมุติว่าเป็นเซตตัว sweater เขาก็จะลง sweater ถ้าเป็น ไอตัวกางเกงก็จะลงเป็นแบบกางเกง 4-5 ตัวอะไรเงี้ยคือแบบเขาจะลงเป็นเซตๆไปอะไรเงี้ยคุณก็ต้องติดตามคือมา follow ไว้เลยนะฮะร้านนี้ Mail Again เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ด้วยนะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์แต่เป็นมือสองนะย้ำว่าเป็นมือสองนะฮะทุกคนแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องมือสอง เป็นร้านมือสองที่ราคาโคตรดีซึ่ง คือทุกตัวที่เขา แบบลงมาขายอ่ะอันนี้เป็นตัวที่เขาแบบว่าเขาเรียกไงตรวจสอบมาหมดแล้วนะครับถ้าตัวไหนมีตำหนิเขาก็จะแจ้งไว้ในตัวนั้นเลยซึ่งตัวนี้ที่ผมซื้อไม่มีตำหนินะ คือเขาจะซักแล้วก็คือพูดง่ายคือเขาทำความสะอาด ทั้งหมดแล้วนะเดี๋ยวให้ดูนี่ตัวนี้ แต่ร้านเนี่ยข้อจำกัดของมันคือมันมีตัวเดียวเพราะว่าเขาคัดมาแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยคือทุกตัวในร้านนี้เป็นมีแค่ตัวเดียวในร้านนะครับสมมติว่าอันเนี้ย ที่ทุกคนเห็นก็คือว่า ตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยตอนนี้คือผมซื้อมาแล้วฉะนั้นมันมีแค่ตัวเดียวในร้านนะครับผมตอนนี้คือหมดแล้วนะตัวนี้
ร้านเสื้อผ้าที่ผมใช้แบบซื้อประจำอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าก็คงซื้อมา unbox อยู่ดีเพราะว่าร้านเนี้ยพูดตรงๆว่าชอบมากว่าเป็นร้านที่ชอบมากๆเพราะราคาตัวนี้แค่100 เดียวแล้วบวกค่าส่งคือไม่แพงเลยนะเป็น ก็ร้านคือดูดิเป็นร้านมือสองที่มีเสื้อผ้าแบรนด์ขายด้วยนะฮะเหมือนตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะเป็นแบรนด์ของเวียดนามจำได้อยู่ แต่อ่ะเดี๋ยวแบรนด์ดังๆมีอันนี้อยู่มั้งนี่ จำได้ว่ามี Adidas นะนี่ไงเห็นไหมมี Adidas ด้วยนะเป็น sweater ของแท้นะ แต่ว่าเป็นมือสองเป็นร้านพูดง่ายๆคือร้านนี้เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองที่ราคาโคตรถูกแต่ว่าอย่างที่บอกมือสอง ราคาถูก แล้วก็หมดไว
กรณีนี้ขอพูดว่ามีข้อเสียอยู่ก็คือ บางตัวอาจจะมีแบบว่าอย่างที่บอกมันเป็นมือสองอาจจะมีนู่นนี่นั่นบ้างแต่ว่าทุกครั้งที่เราเห็นว่ามันมีตำหนิเขาก็ทางร้านเขาจะบอกว่ามีตำหนิตรงไหนแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีตำหนิอะไรแล้วก็ สองคือ ร้านนี้คนเยอะหมายถึงว่า ลูกค้าเขาเยอะเพราะฉะนั้นตัวนี้แบบร้านเนี้ยเขาจะมีสินค้าแค่ตัวเดียวทุกชิ้นนะมีตัวเดียวเท่านั้นถ้ามันหมดไปแล้วก็คือหมดไปเลยเพราะฉะนั้น พวกคุณทุกคนนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่ทุกคนอย่าลืมว่ารีบซื้อทันทีที่เห็นว่าชอบนี่คือซื้อมา review ทุกคนดูเลยว่าร้านแม่ง ขายถูกอย่างนี้ได้ไงก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าแบบมันก็ด้วยความที่มันอาจจะแบบ เป็นมือสองแล้วมันก็เลยขายถูกได้แต่คุณภาพบอกเลยดีที่สุดแน่ๆจริงๆผมชอบร้านนี้มากๆใครที่ชอบ เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าผู้ชายใครชอบแบบผู้ชายที่ชอบเสื้อผ้าประมาณ sweater เสื้อ shirt อย่างเงี้ย มาจัดร้านนี้ได้เลยเพราะว่าร้านนี้ราคาถูกของแบรนด์ด้วยนะถ้าไม่ติดว่าเป็นมือสองก็โอเค ทุกอย่างดีหมดทุกอย่างค่าส่งอะไรไม่แพงเลยนะแนะนำวันนี้ก็คือเราติดตามนะว่าเราจะมีอะไรต่อจากนี้นะครับบอกเลยว่า คลิปเด็ดๆมาเยอะแน่นอนขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับใครที่ยังไม่ติดกดฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ ขอขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาติดตามจริงผมเห็นยอด Subscribe เพิ่มโคตรดีใจแล้วยอดวิวเพิ่มดีใจมากนะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการได้ดูคลิปของผมนะครับนี่คือร้านที่บอกแล้วราคาถูกอย่าลืมไปซื้อกันนะอันนี้ follow ไว้เลยมีโอเคนะครับผมทุกคนใครอยากได้เสื้อผ้าแบรนด์ราคาถูกร้านนี้มีโอเคนะครับผมย้ำ 3-4 รอบแล้ว แต่วันนี้ชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย อย่าลืมมาซื้อกันนะนี่เดี๋ยวมีร้านต่อไปคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ